นี้นะครับได้เสร็จพิธีทักษิณานุปทาน ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์ ทรงธรรมศักดิ์จำนวนสิบรูปนะครับได้สวดมาติกาและก็สดับปกรณ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พระสงฆ์ทั้งสิบรูปได้ลงจากอาสน์สงฆ์แล้วนะครับเจ้าที่จะได้จัด สถานที่เพื่อประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมโดยได้รัตนาพระ พิธีธรรมทำนองหลวงจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสี่รูปนะครับมาสวดพระอภิธรรมวันนี้ นะครับจำนวนสองจบด้วยกันนะครับสองจบยาวๆด้วยกันวันนี้ นะครับก็ตามกำหนดการ นะครับในการบำเพ็ญกุศลสตมวานสตมวานสตะก็แปลว่าร้อยวานก็แปลว่าวันก็แปลว่าร้อยวันก็คือครบหนึ่งร้อยวันแห่งการ ถึงแก่กรรมของคุณปรีพงษ์เทียมเสวตสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุระ ดิเรกคุณาภรณ์นะครับจตุถะจตุธาดิเรกคุณาภรณ์นะครับคือชั้นที่สี่ ได้รับประทานหีบลายก้านแย่งพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ นะครับได้ รับประทานพวงมาลา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับได้วางหน้าหีบศพ